สวัสดีแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับก็อยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเกม
君のパートナーってどのポケモンだっけ？
Pokkén Tournament บนเครื่องเกม WiiU นะครับ ในรอบนี้นะครับ เราก็มาต่อกันนะครับ ก็มาต่อกันที่ part ที่ สามสิบสอง นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นลูคาริโอครับ
今回のサポートセットを選んでね。
ก็เพื่อนๆเรียกร้องกันมาเยอะมากนะครับเยอะเหมือนเดิมเยอะเหมือนเคย
さあ、楽しんでいきましょう。
คือลูคาริโอผมว่าหลายๆคนชื่นชอบมากเลยนะ ยิ่งแบบโนวาเล่นเก่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ผมเล่นด้วยเจอกับจูไคครับ บี ห้า โอ้ น่าจะเก่งเหมือนกันนะเนี่ย หลังจากที่ผมได้เล่นลิซิดอนไปแล้วอ่ะ ก็มีหลายคนครับขอครับ ขอให้เล่นซีรีส์ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ คือถ้าเกิดเล่นจริงๆอ่ะ ผมจะเล่นตัวที่ผมมั่นใจจริงๆ ก็ ก็รู้ๆกันอยู่นะ ก็คงมีอยู่แค่ไม่กี่ตัว ก็ลูคาริโอนะครับ ก็ไม่อยู่หนึ่งในนั้นแน่นอนครับ
緊張しないで、楽しんでいこ
เอาละงั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ รอบแรกครับ เจอกับจูไคครับ
う。いつも通りやれば
พอปาพิษมาครับ
大丈夫。
อืม ยิง Aura Sphere ไปครับ วิ่งเข้าไปครับ โดน Leaf Blade เข้าไป อือวาง Leech Seed ครับ Bullet Seed อะไร เตะลงมา อะไร อะไร นี่ อือท่าไวมากครับของจูไค โหเขารีบ dash เข้ามาครับ แล้วก็หลังมือแล้วก็ Leaf Blade ไม่ทันครับ Bullet Seed เข้ามา แซ่มากันได้ โอ้ย เกือบไปแล้ว เกือบโดนแล้ว อีโมก้าครับ Shock Wave มาครับกันได้เหมือนกัน
サポートゲージが溜まったよ。
ใช้เก็กโคกาชิระครับ รู้สึกผมจะชอบเซตนี้มากเลย อือหือ เข้าเคาน์เตอร์ครับกันน้ำครับแล้วก็ cancel dash เข้ามาจับ
かなりリードされちゃ、押し切られちゃ った。でも次はそうはいかないよね。
โหเก่งครับ คนนี้เก่งอือหือ อือติดพิษครับ Aura Sphere ไป Leaf Blade อะไรสวนด้วยเคาน์เตอร์ครับ
共鳴バーストするにはまだ遠いな。
ยังไง Leech Seed เหรอ นี่เข้าไปแล้วครับเตะเข้าไป
試合時間が半分を通過したよ。
ตาม combo แล้วจบด้วย Force Palm ครับ dash เข้าไปอีก Force Palm อีกทีหนึ่ง
そろそろ 何か行動を起こさないとね。
Extreme Speed ไม่โดนครับ จับไม่ถึง Leaf Blade มากันได้ วาง Bullet Seed
サポートゲージが溜まったよ。
โอ้เขายิง Shock Wave มาอีกแล้ว
勝てばサポートを呼んだよ。
ยิงบ่อยมาก นี่ยิงกลับไป เอาดิ โอ้ยเหมือนเขาจะค่อนข้างรักษาระยะห่างนะครับเนี่ย อ้าว
いいね、
โดน Aura Sphere ไปครับ
この調子でいこう。
Aura Sphere ชาร์จ Aura Sphere พุ่งแล้ว โอ้โห โดน Leaf Blade อีกแล้วอ่ะ
ちょっと危険だけど、私だったらここを攻めるね。
เมื่อกี้ตอนแรกๆเราก็โดนอย่างนี้เนี่ย จะเข้ายังไงดี อือติด Leech Seed ครับ โอ้โห โดนหลุด combo ครับ แล้วปิดด้วย Leaf Blade กระโดดมา โอ้โห โดนแซ่ครับ นี่นะ เอาไปเลยนี่มาชุดหนึ่งแล้วก็ตามด้วย Force Palm Force Palm อีกทีหนึ่ง Extreme Speed โอ้โห
迎えに入れだね。
ไม่กระโดดครับ หมดเวลาก่อนครับ ห่างกันประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ครับเลือด
サポートを変更して。
攻め方を変えてみるのもありだよ。
โอเคเอาใหม่เอาใหม่ มาต่อที่รอบที่สองครับ
バトルを
ยิง Aura Sphere ไปครับอ่าเต็มเต็ม Aura Sphere อะไร Giga Drain อะไร จะสู้ด้วยระยะห่างเหรอเคาน์เตอร์โอ้โหชนกับ Leaf Blade ครับแต่ว่าเราชนะนี่ฟอสปาเข้าไปเข้ากันได้ Leaf Blade มากันได้เหมือนกันนี่โบลัสแทงเข้าไปโบลัสอีกทีหนึ่งทุบเข้าไปโอ้โหโดนสุกมาด้วยการคอครับหลังมือครับเราจะแซงไม่ได้ครับ Extreme Speed ครับเออ
組に勝ったよ。
เราต้องเดาทางเขาแล้วเนี่ย ยิงครับยิงน้ำไปโอ้โหไปครับเมกาจูไค อือหือเจ้าแดงเข้าไปจับครับโดน Leaf Blade เข้ามา อะไรจับอะไรนี่ Aura Sphere อ้าว Forest Flash กันได้ X X Extreme Speed ครับโอ้โหเขาถอยหลังครับ Bullet Seed นี่นะจะจับเหรอนี่มาชุดหนึ่งแล้วตามด้วย Force Palm ครับ ลงมาลงมา โอ้ยดีนะกันไว้ก่อน Shock Wave ครับกันได้โอ้โห โดนตีปกติเข้ามาครับ แปลงครับผมว่าเอาชัวร์ก่อนดีกว่า
半分を過ぎたよ。
ยิงครับชาร์จ Aura Sphere Aura Sphere ชาร์จอีกทีนึงแบบขึ้นเตาอื้อยิงเข้าไปแม่งไม่ขยับเลย
サポートゲージが溜まったよ。
Leaf Blade อะไรนี่นะส่วนด้วยเคาน์เตอร์ครับหนึ่งเท่าแล้ว
次がファイナルラウンド。最後まで楽しんでいこう。
โอเค เอาละงั้นเรามาดูที่ final round ครับ
自分のポ ケモンを信じて頑張って。
อืมเขาปาพิษมาครับเคาน์เตอร์มาไม่ถึงอืมอะไร Leaf Blade เราไหมตีไว้โอ้โหเอาจนได้เว้ยเฮ้ย
攻めてくるよ。
Leaf Blade จนได้ครับ
気をつけて。
หลังมืออะไรนี่ส่วนด้วย Extreme Speed ครับ ตื่นขึ้นมาจับครับอืม เราดักไปตั้งสองรอบแล้ว Force Palm แม่งการตลอดเลย มาต่ออะไรอะไรนี่ Bottom Wave ครับ
まだ遠いな。
Leaf Blade ไม่เข้าเกโกกาชิระครับยิงน้ำเข้าไป นี่ยิงโอ้โห
していれば大丈夫。
กระโดดเตะลงไปต่อยเตะศอก Force Palm ลุกขึ้นมา Force Palm อีกทีนึงโอ้โหไม่การครับเรียบร้อยครับเกมนี้เป็นของ Lucario ครับ ตีลังกาโชว์ เป็นไงหล่อไหมล่ะ <laughs> มันอย่างเก๊กเลย Lucario เนี่ย
お疲れ様。
เลเวลค่อนข้างจะต่ำเหมือนกันนะเนี่ยสามสิบเองอะเอาเป็นกำกดผิด
次も頑張ろうね。
โอเคเข้าไปใหม่ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ผมเล่น Lucario จริงๆนะเป็นแบบซีรีส์ยาวๆเหมือนลิซาดอนเนี่ย ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะฮะเพราะว่า
バトルするポケモンを選んでね。サポートセットを決める。
ต้องใช้เวลากับตัวตัวหนึ่งแล้วก็ต้องมีความอวยด้วยแล้วก็ต้องไม่มีคนเล่นซ้ำนี่นี่คือสำคัญมากต้องไม่มีคนเล่นซ้ำ
どんな相手と戦えるかな。
อ้าวเจอคนเดิมนี่หว่า อ่ะเราให้แก้มือ มามาดูกันครับว่าจูไคในรอบนี้นะครับเขาจะ
どっちのサポートでいく？
แก้มือแก้เผ็ดได้หรือเปล่า
私はいつもかん。
เปิดมาครับ Aura Sphere ไปก่อนครับอ่า Aura Sphere อีกทีหนึ่ง Resist อะไร เคาน์เตอร์แล้วนี่ส่วนด้วย Extreme Speed ครับ ตื่นขึ้นมาจับครับอืมจับไม่สำเร็จครับนี่นี่อะไรจะแซ่เหรอนี่รู้สึกว่ามันจะแพ้ Extreme Speed นะเนี่ย อืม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 เนี่ยดูเชิงก่อนต่อยอีกทีหนึ่งครับอ่าแล้วก็จับครับ
試合の流れは
กระโดดครับ Aura Sphere
この調子でいこう。
Extreme Speed อ้าวลุกขึ้นมาเตะเข้าไปอือหือจะเคาน์เตอร์ครับโอ้โหโดน Shock Wave ครับอิโมก้าโดนลด speed อีกแต่จับอะไรนี่ต่อยเตะ อือหือจาก Extreme Speed รอบนึงครับไม่สำเร็จครับโดนจับครับเป็นแบบคลิด้วย แย่แล้วนี่นะ Leaf Blade อะไรส่วนด้วย Aura Sphere ครับ นี่นี่นี่อะไรจะ Leaf Storm หรอไม่กระโดดเว้ย Aura Sphere เข้าไปเต็มขาครับเรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์
も楽しんでいこう。
อ่ามาตอนที่รอบที่สองครับ ยังไงยังไงเปิดเข้าไปก่อนครับอ่าโอ้โห ผมยังไม่ชินกับไอ้ตรงนี้มากเลยนะเนี่ยที่แบบ โดนหลอกด้วย cancel แล้วก็แดกเข้ามาจับเนี่ยนี่เนี่ยวนลัดเข้าไปจะจับอะไรเตะลงไปต่อยเตะอุ้ยกำลังจะสอกครับโดนรีซีข้างหลังนี่ Extreme Speed ชนกันครับ ชนกับ Leaf Blade โอ้ Shock Wave มาชิบหาย
ステータスを受けちゃったみたい。
แลกกับ Aura Sphere ไม่คุ้มโอ้โหเขาแดถอยหลังครับแล้วก็ Giga Drain ครับพอดีเป๊ะเลย วาง Resist มายังไงนี่นะ Extreme Speed รอบนึงโคตรท่าสแปมเลยครับเนี่ย อืม Mega จูไค ยังไงเรารอก่อน Dragon Breath มากันได้ ยังไงจะ Giga Drain ป่าวะ วาง Resist ครับพุ่งเข้ามาหลังมือนี่เตะมาโอ้ยติด Resist ครับโอ้ Bullet Seed มากันได้งัดขึ้นนะไปครับ Mega Lucario ยังไง Aura Sphere โอ้โอ้โอ้กันได้กันได้ไม่โดนครับถ้าโดนนี่คือแบบโดนแบบคลิเลยนะเพราะเมื่อกี้ผมยิง Aura Sphere โอ้โหโดน Shock Wave ของอิโมก้าครับ
受けちゃったみたい。
ยังจะโดนอีกอะไร Giga Drain อะไรไม่รู้รู้จับครับนี่แดกเข้าไปเลย งัดขึ้นแล้วยิง Aura Sphere ครับ พุ่งมาโอ้โหมันช้ามากครับเต่าสุดๆอะไรอะไรฟอร์ปากันได้แล้วนี่ต่อเลยครับ Aura Blast เขาเสร็จครับเรียบร้อยครับ ยิงเข้าไปอืม ปิดอย่างสวยงามครับ
なんて。
อืม แหมออร่ามันเหลือล้นจริงๆ อ่ะงั้นเรามาดูกันต่อครับในคู่ที่สามกันเลยครับ อ่ะเจอแล้วมามาดูกัน จะเจอกับใครครับ ฮะ เจอกับจูไข่แล้วเหรอ นี่รอบที่สามแล้วนะ แปลว่าตอนนี้ ไม่มีใครเลย ไม่มีใครเล่น friendly match เลยเหรอ ถ้าเกิดจบตานี้เดี๋ยวผมจะไปเล่น rank match สักรอบหนึ่งแล้วกัน เสี่ยงกันเลยดีกว่า ถ้าแพ้ก็น่าก็น่าจะแพ้ยับเลย <laughs> แต่อยากลองเล่นดู เผื่อเราจะ
バトル前ってワクワクするよね。
ถ้าเกิดมาเล่นผ่านก็ก็ถือว่าเราเก่งระดับหนึ่งนะ
相手はどんなさ。
อ่ะ งั้นมาดูกันครับ รอบนี้ครับ ด่านเดิมด้วย
頑張っていこう。
Leaf Blade มาไม่โดนครับ พุ่งเข้าไป อ่ะอ่ะกระโดดละ นี่แน่ Aura Sphere ไปก่อน Leaf Blade บ่อยมาก โอ้โห โดนสุกมาที่ Leaf Blade ครับ
狙ってきた。
หลังมืออะไรนี่เห็นเลยเห็นแต่ไกลเลยง้างอย่างนี้ Extreme Speed สุกเข้าไปครับ เตะลงไป อะไรจะไปไหนโดน Toxic ครับ
バッドステータスを受けちゃったみたい。
ลงมาต่อยเตะศอก Force Palm กันได้ โอ้เขายิง Shock Wave มาครับ
試合の流れはつ かめたね。
กำลัง Extreme Speed เลย โดนลด speed อีกแล้วไม่ชอบเลยนะเนี่ย
サポートゲージが溜まったよ。
Aura Sphere ชาร์จ Aura Sphere โอ้โหไม่กี้กระเด็นฝ่ามาเลยครับ โดนดูดเลือดแล้วก็ดูดเกจด้วยนะเนี่ย Leaf Blade มากันได้ครับโอ้รีซีข้างหลังตลอดโอ้โหข้างหน้ายังมีอีกเหรอเนี่ย อืมโดน loop combo ครับ อืม Extreme Speed นี่นะเข้ามาดิโดนแน่ ใช้เกโคกาชิระก็ยิงนะครับ ชาร์จ Aura Sphere ครับชาร์จยิงเข้าไปโอ้โหแม่งหลบได้อีกลูกหนึ่งแล้วล่ะไม่แม่งหลบอีก Aura Sphere อีกลูกหนึ่งเออ
まだ遠いな。
อิโมก้ามาครับ Shock Wave โอ้โหโดนเต็มๆครับอืมแล้วก็ Leaf Blade ซ้ำครับตอนติด wall หลังมือมาโอ้โหโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อือหือ มันบูมากครับเลือดเหลือหนึ่ง ยังไงจะแก้ได้ไหมนี่นะ Aura Sphere ไปเลือดเพิ่มนะเว้ยไปครับเมกาลูคาริโอครับเอาชัวร์ไว้ก่อนเตะเข้าไปนี่หมัดชุดหนึ่งโอ้ยท้องเข้าไปทีหนึ่งเรียบร้อยครับ อ่า นำไปก่อนครับหนึ่งศูนย์
次のラウンドが勝負だよ。
ผมว่าหมัดชุดมันมันดูแบบเล่นสนุกดีนะ
次のラウンドも楽しんでいこう。
ตอนมันแปลงเมกาลูคาริโอนะแต่ผมไม่ค่อยชอบตอนมันเล่นล่างปกติอะ
サポートはどうする？
ชอบหมัดรัวๆมากของลูคาริโอ มา Leaf Blade มากันได้ Aura Sphere ถูกเข้าไปอะไรเคาน์เตอร์อะไรอาจจะ dash เหรออย่าหวังรีซีฟมาครับ นี่โอ้โหรีซีฟพุ่งเข้ามาพอดีครับเนี่ยอืมโดน loop combo ครับโอ้โหยาวเลยกันได้ครับ Leaf Blade นี่อืมอ่าได้อยู่ได้อยู่ เมื่อกี้เมื่อกี้ฝ่ามือครับอะไรอิโมกาอะไรกันได้ตามด้วยกบครับ ต่อยเข้าไปเออ ตื่นขึ้นมาต่อยเตะตอกฟอสปาอ้าวปล่อยการแล้วเสร็จสิครับฟอสปาอีกทีหนึ่งโอ้โหครบไปครับเมกาจูไคยังไงไม่นะจะแซ่เหรอ Extreme Speed สูงเข้าไปตื่นขึ้นมา Force Palm ดักเอาไว้ยังไงลุกขึ้นมาจับโอ้จับไม่ถึง อืมโดน Forest Flash ครับ เมื่อกี้เรายืนห่างเกินไปอ่ะ ถ้าเกิดเรายืนใกล้ๆกว่านี้นะผมว่าถ้าไม่ตายไม่ออกแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้าถ้าไม่ตายของจูไคมันเป็นเคาน์เตอร์ครับ นี่นะอะไรจะตีเหรอนี่ Walk Wave เข้าไปครับเป็นท่าเคาน์เตอร์แล้วก็ไปครับเมกาลูคาริโอยิง Aura Sphere ไปนำร่อง Leaf Blade โอ้โหโดนแล้วก็เมฟต่อครับ อืมวาง Leech Seed อะไรนี่นะเปิดช่องว่างครับ Aura Sphere ครับเรียบร้อยครับ เกมนี้ก็เป็นของ Lucario อีกครั้งหนึ่งนะครับเจอสามรอบชนะสามรอบเลย อืมก็เล่นสนุกดีนะผมชอบคนเล่นจูไคเก่งๆอ่ะมันดูพิ้วดี มา งั้นเราก็มาต่อกันที่โหมด rank match กันเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ครับเราก็อยู่ในโหมด
君のパートナーって
rank match แล้วนะครับดูทีครับเล่นมาทั้งหมดสิบครั้งนะครับชนะหกครั้ง
どのポケモンだっけ？
มาดูครับคู่สุดท้ายครับเจอใครครับ เจอกับกาเบียครับ บี สอง ครับโอ้แรงเท่ากันเลยนะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เออสำหรับใครที่สงสัยนะครับต้องสังเกตดีๆนะครับว่าจำนวนครั้งที่ผมสู้เนี่ยมันจะแตกต่างกันคืออันนึง สองพัน อีกอันนึง หนึ่งพัน เนี่ยคือ สองพัน เนี่ยมันคือ friendly match นะครับ หนึ่งพัน เนี่ยก็คือ rank match friendly match ค่อนข้างจะเล่นบ่อยนะครับเพราะว่า
ワクワクするよね。
เล่นตัวอื่นเล่นทุกตัวอย่างนี้จะเล่น friendly match
相手はどんな作戦を立てて。
อ่ะงั้นเรามาเริ่มครับรอบแรกครับ
いつも通 りやれば
Aura Sphere เปิดเข้าไปครับนี่ทีนึงโอ้โหโดนสกัดมาด้วยเคาน์เตอร์ครับ
大丈夫。
คลีบของกาเวียนี่ยาวจริงๆ Extreme Speed เข้าไปครับโอ้โหลงมาโดนจับครับอืมกาเวียคนนี้รู้ช่องว่างครับของ Lucario อะไรนี่นะส่วนเรื่องของเวฟครับจะ side attack เหรอตื่นขึ้นมาฟอร์ปโอ้
まだ遠い
Force Palm ไม่ถึงอ้าวลงมาก็สิครับต่อยเตะศอก Force Palm Force Palm อีกทีนึงกันได้ Extreme Speed ครับอากระโดดเหรอ รอรอพุ่งเข้าไปครับอืมกวาดล่างโดนสวนกลับมาด้วย
気をつけてね。
เคาน์เตอร์ครับ
サポートを呼べるよ。
คุ้มไหมเนี่ยนี่เนี่ยอะไรจะเตะขึ้นเหรอไม่ให้ครับส่วนด้วย Extreme Speed ครับ ใช้เกโกกาชิระครับอืมยิงน้ำโอ้โหโดนแล้วก็รัดเข้ามาครับแต่ก็ยังได้อยู่ เตะลงไปครับอืมโดนสวนกลับมาที่เคาน์เตอร์
これ以上ダメージを受けるのはまずい。
Aura Sphere ยังไงยังไง อืม Dragon Claw มาเหรอนี่นะ Extreme Speed สวยอีกทีนะครับ ยี่สิบเก้าโอ้โหโดนสอยขึ้นข้างบนครับ เขาใช้อีวีครับเพิ่มเลือดและเพิ่มพลังโจมตีครับเราไปครับเมก้าลูคาริโอก่อนเอาชัวร์ก่อนนี่ Aura Sphere ไปดอกหนึ่ง Aura Sphere ชาร์จเข้าไปอีกโอ้โหเขาดิกหลบครับ
あと少しだったんだけどね。
อื ม ไม่น่าเลย
熱くなったらダメだよ。
เสียเสียเมก้าฟรีด้วยนะ
こういう時こそ冷静。
อ่ะมาตอนที่รอบที่สองครับจะแก้เผ็ดได้หรือเปล่า
自分のポケモンを信じて頑張って。
ใส่เกโกกาชิระครับยิงน้ำเข้าไปครับดิกเข้ามาก็เสร็จสิครับโอ้กบมันจะต่อยทำไมวันนี้อ่ะ นี่เนี่ยฟอสปาเข้าไปครับ นี่ Vulcan Wave ครับโอ้โหโดนสวนมาด้วย Stone Edge ครับแล้วก็ตีปกติเข้ามาครับ โอ้เจ็บมาก ยังไงยังไงโอ้มี cancel หลอกครับเตะเข้าไปนี่ต่อยเตะศอก Force Palm ลุกขึ้นมา Force Palm อีกทีนึงโอ้กันได้ Earthquake อะไรนี่นี่สอยในกลางอากาศด้วย Extreme Speed ครับ อืมเคาน์เตอร์มากันได้ โอ้โหเขาปามาครับแล้วก็ Dragon Claw
よし、サポートを呼べるよ。
ยังไงยังไงดูเชิงเหรอดูเชิงงัดขึ้น uppercut อืม Dragon Claw มาจับครับอ่า Stone Edge แล้วเตะขึ้นครับนี่ฝ่ามือเข้าไปทีหนึ่งตื่นขึ้นมา Force Palm อืมไม่ได้ครับ Falcon Wave โอ้โห โดนกระโดด
いるから気をつけてね。
ขึ้นมาข้างบนแล้ว Earthquake ครับเขาเรียกอีบุยครับ Extreme Speed ส่งเข้าไปครับอ่ะตื่นขึ้นมาโบลัดเข้าไปอะไรจะจับแล้วนี่นี่แปลงครับ Mega Lucario ครับปิดช่องว่างหมัดชุดหนึ่งแล้วตามด้วยเกโคกาชิระยิงน้ำครับแล้วก็จับครับอืมหลอกให้กันเนี่ยแหละ ยิงเข้าไปเหลืออะไรเหลือหนึ่ง ยังเหลืออีกเหรอนี่เอาละเฟียไปครับอะไรอะไรนี่หมัดชุดเข้าไปชาร์จอ่ะกระโดดแล้วนี่ส่วนในเคาน์เตอร์รู้ครับเออจะ Earthquake เกือบไปแล้วครับ เมื่อกี้ผมส่วนใหญ่จะมักจะรู้ถ้าคนเล่นเก่งแล้วว่ารู้ช้าปุ๊บมันจะกระโดดหลบเลยแล้วก็ก็ไม่ตีซ้ำก็ไม่จับอ่ะมีไม่กี่ทางอ่ะงั้นเรามาดูที่ final round ครับ
楽しむことが大事だよ。
ยิงเก็กโคกาชิระไปก่อนครับ Aura Sphere ไปโอ้โหมันกันได้หมดเลยเคาน์เตอร์ครับอืมโดนแล้วครับเคาน์เตอร์ครับ เป็นเคาน์เตอร์ที่แบบดูแบบแข็งแกร่งมากโอ้โหโดนเคาน์เตอร์อีกทีนึงครับอืมเตะขึ้นระยะลงครับ อืมจะจับเหรอต่อยเตะยังไง ตีเออเฟโอ้โหโดนดาก็โดนดาก็รัดครับทะลวงข้างบนครับอืมจะเคาน์เตอร์ไม่ได้ครับ โดน Sand Tomb ครับโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว combo นี่มันโอ้โหโดนติด wall ครับ combo กาเบโอแล้วตามปิดด้วย Dragon Rush ครับโอ้ทะลวงเละเลย Dragon Claw มาครับกันได้จับครับอืมไม่ให้จับครับอืมตีปกติมาอืม
いう時もある。
เคาน์เตอร์ผิดจังหวะครับเขาก็โดดหลบครับแล้วเขาก็ Earthquake ปิดครับเรียบร้อยครับเกมนี้ครับ อืมลบเท่าไหร่ครับเนี่ย เพิ่งขึ้นมาใหม่ๆเลยนะ ลบไปหนึ่งร้อยครับ
負けちゃったか。
ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเล่นเก็บใหม่ได้
でも次頑張ればいいよ。
ใครที่ชื่นชอบลูคาริโอนะครับก็หวังว่าจะถูกใจกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับลูคาริโอนะครับ ก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะครับกับลูคาริโอในอีก part หนึ่งก็เป็นไปได้มีการเรียกร้องเยอะขึ้นครับเพราะว่าบางตัวเนี่ยไม่ค่อยมีคนเรียกร้องเท่าไหร่ก็จะมีลูคาริโอเข้าไปแทรกแทนนะฮะแล้วก็ตัวละครตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวละครที่ใช้หมัดนะครับแล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ